ที่คลินิกของเรานะคะ เราพบคนไข้รักษาคนไข้อัลไซเมอร์หลายราย แท้ที่จริงแล้วคนไข้อัลไซเมอร์เนี่ยมีสาเหตุเกิดจากหลายหลายสาเหตุ ทั้งเป็นเรื่องของเส้นเลือด เป็นเรื่องของฮอร์โมน เป็นเรื่องของการขาดวิตามิน ฮอร์โมนไม่สมดุลนะคะ และเรื่องโลหะหนักที่ค้างคาอยู่ เราได้พยายามหาสาเหตุของคนไข้อัลไซเมอร์ และสามารถให้การรักษาได้ สามในห้ารายของคนไข้เราที่เรารักษาได้ผลเป็นดีเป็นอย่างยิ่ง